รับซื้อข้าวเปลือก สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาตี๋เล็กมานำหารถพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งกิ๊กตี๋เล็ก ตี๋เล็กมีกิ๊กอยู่ตั้งถาวร เอารถมาถิ่มไว้นี่สามมื้อสองมื้อแล้วพี่น้อง นี่ล่ะกิ๊กเพิ่น
ไหนครับผมมาหยังติดต่อหยังครับ
มาขายผัวบ่มีข้าวขาย ขายผัวได้บ่
หัว
แม่น
โอ้บ่มีประโยชน์ครับเปลืองเรา
<laughs>
บ่มีประโยชน์ครับเปลืองเราแห้ง
มันเอารถข่อยไปถิ่มไส
ไม่อุ่นไป
ไปนำหารถพี่น้อง เอารถวุ่นมาถิ่มได้จั่งใดนี่หึ
ไปบ่ขึ้นมา
ไปยังไปดอก
รถบ่อึดบ่อยากอยากย่าง
เอา
โอ้ยเหงื่อออกแน่เถาะ
แต่มันอยู่บ่
นั่งหายใจถิ่มซื่อๆเนาะ <laughs>
พุ่นน่ะมันต้องไปพุ่นแหมไปใส่หลวงพี่เขี้ยวพุ่นแหมพุ่นน่ะ
ลูกพี่เยี่ยวจะใส่
เอาเนี่ยขี่มอไซค์เล่นอยู่นั่นแหม
ขี่รถใส่คันใดคันน้อยนะ
คติผู้มัน
ไปนำหารถหน่อยพี่น้องวิบากน้อยวุ่น ตี๋เล็กเอามาสร้างวีรกรรมอิหยังไว้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกัน ไสล่ะ มานำหารถพี่น้อง เดี๋ยววุ้นสิเว้าสู่ฟังว่ามันเกิดอิหยังขึ้น พี่น้องวุ้นมีหยังสิมาเว้าสู่ฟัง ตี๋เล็กสร้างวีรกรรม เติมน้ำมันรถแล้วบัดนี้เพิ่นบิด เพิ่นบิดปิดถัง เพิ่นว่ามันบ่แน่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เอาถุงยางให้ลูกชายเอาถุงยางมาห่อ พอแต่ห่อแล้วบัดนี้เพิ่นบิดบัดนี้ เกี่ยวฝาถังขาดมุ่นเบิดพี่น้อง แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้วุ้นก็ต้องไปสั่งถังน้ำมันมาใหม่นะคะ สั่งถังน้ำมันมา เดี๋ยววุ้นสิพาไปเบิ่งสภาพว่ามันเป็นจั่งใด
ยังก่อน
มันบ่มีกุญแจเด้ป๋า มันบ่มีกุญแจเด้ จ้า กดรีโมท
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอา
เบิ่งสิเว้าให้ฟัง รถบักอย่างงามเบิ่งเฮ็ดสภาพเบิ่งพี่น้องเอาขวดอั่นคาราบาวมาปิดไว้แหม
เขาฉุกเฉินนี่แหละเขาฉุกเฉินหัว
ฉุกเฉินอยู่บ่มีผู้ใดเคยเฮ็ดให้มันเป็นจั่งซี้ จั่งไรหยังไปบิดถังน้ำมันใหม่ใหม่บิดจนขาดมุ่นเบิดเอา
มีของใหม่มาแล้วจ้า นี่
เนี่ยสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง เพิ่น เพิ่นว่าน้ำมันมันเหี่ยเพิ่นเลยหมุนตัวนี้
นี่ละ
หมุนแล้วบัดนี้ไปบอกลูกชายเอาถุงยาง
ตัวนี้ขาด
บอกลูกชายเอาถุงยางมาพัน พอแต่พันแล้วบัดนี้ เพิ่นก็หมุนอีกบัดนี้หมุนอันนี้ขาดออกเบิด
เดี๋ยวทดสอบกันมันมาตรฐานบ่
อย่าให้ขาดก่อนใส่เด้อ รู้บ่ถังเท่าใดนี่
เท่าไหร่
ถังละพันพู้นเดะ
เขาเห็นสิเฮ้ยเขาเห็นเขาซื้อมาใหม่แบบนี้เลยเขามีดปาดโดนที่แม่
โอ้ด่วนแท้
เปล่าอยู่เลย
เฮ้ย อุ้ยรถด่วนรถด่วนยกติด
รถอีหยังก่อน
รถด่วน
แล้วเพิ่น แล้วเป็นหยังรถคันนี้คือได้มาอยู่ตั้งถาวร เพิ่นเอาใส่หกล้อมาแล้วเพิ่นสิขี่กลับบ้าน เพิ่นสิเอาหกล้อมาให้ อั่น ลูกน้องเพิ่นขับ บัดนี้ขับกลับบ่ได้พี่น้อง ผู้ ผู้ พี่ผู้ไปส่ง แล้วก็จอดถิ้มไว้นี่
ครับก็บ่ได้พี่น้องเมาเหล้า คนคนคน
คนส่งคนไปส่งเดะ
คนไปต้มกลับมากับเมาเหล้าเกือบมันโกง
<laughs> ก็เลยจอดถิ้มไว้นี่ แล้วพอดีระหว่างที่จอดไว้วุ้นก็เลยสั่งถังน้ำมันอันใหม่นะคะ มาเปลี่ยนนะคะ ถังนี้ก็สั่งไอ้เจ้าของไอ้ร้านรถเขาเจ้าบอกว่าให้วุ้นสั่งใน Lazada เขาก็แนะนำเรา เขาก็บอกให้เราสั่งใน Lazada ก็นี่ล่ะได้สั่งใน Lazada มา คันอะไหล่ตัวใดเราบ่รู้หรือว่าเราบ่มีเดี๋ยวเพิ่นสิแนะนำเราเอง มานี่มีช่างพร้อมเดะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ตั้งถาวร หม้องตี๋เล็กมาสิงสถิต กับคู่ขาเพิ่น กับเสี่ยป๊อบ คันแม่นว่ารถร้างลางเทื่อเลาก็สิเอามาซ่อมอยู่นี่ล่ะ เพราะอยู่นี่มันมีอู่ ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนนะคะ แนมเบิ่งคือจั่งมันใหญ่ใหญ่กว่าเนาะ
ใช่
มันใหญ่ญ้อนอั่น
นี่พอดีมีพอดีนี่พอดีมี
มันมันเราเอากาบอันนี้แล้วหวา
ไป ได้แล้วเดี๋ยว นี่ยังขนาดโอ้เนี่ยเหนียว
โอ
อันนี้ของเขา
้ปวดเป่าเลยเนี่ย
อันนี้ติดติดทินบนเจ้าพนักงานก่อน
<laughs> ติ
เออ
เกือบ
แนวบ่ดีเดะนี่เนาะ
เกือบเสียเกือบเอ้ยเกือบเสียสิทธิ์ว่ะ มันบนตัวนี้มันแล้วไว้นี่ก็บนแนวหนึ่งไว้กว่านี้อีก บักชุดใหญ่เลย
ดีนะของมาทันพอดีได้กลับไปเอาเดะนั่น
เป็นชุดใหญ่เป็นชุดใหญ่เนี่ยมันต้องไว้
เขาโทรมาว่าเขามาส่งพอดีเลยกลับไปเอา ไปพู้นก็สิมีแต่ช่างบ่คืออีกสิ
มันสิขี่ไปซ้อนกันทีนี่
อือสร้างใช่คือ
เดี๋ยวขึ้นรถสิขี่
ยกขึ้นไปที่กันนั่นแบบ
อ่า บอกสิปล่อยเมียขี่พามุ่นไปนี่นะ
เออ
มีนอดอยู่ทางหลัง
สิบแปดโลวัดแล้วจากจากนี่ไปบ้าน
หามาง่ายด้วย ไอ้อันนี้ ร่องน้ำมือเลย
ฮะ
ที่ร่องน้ำมือเลย
รถมันโค้ไปหอดไปหัน
ไปแล้ว
เออนี่ละ
เห็นเขาไปไหวอยู่
นี่ละจะนั่งไปเบิ่ง
นี่พี่น้องเบิ่งสภาพเพิ่นหมุนว่าเบิ่ง เบิ่ง สิแรงส่ำใดจนอั่นเกลียวอันนี้ใหม่ใหม่หมุนเบิดแล้ว
นะกูล่องหมุนแน่ <laughs> มันหมุนจังได
เป่า
บ่ บ่แม่นดอกไอ้ป๊อบเลาเอาถุงยางแหม มันถูกน้ำมันเฟียดอยู่แล้วแม่นบ่ถุงยางอะ
ตัวเก่าตัวเก่ามันว่ามีมันว่ามีอย่างตัวนี้เออ
อ๋อมันมีอย่างกันกัน
กันน้ำมันหก
เอาร่มเป่า
แล้วมัน
นะนะ
ออกก็
เหี่ย
มันเอาร่มเป่าใจเป่าเป่าเป่าถังออกก็ต้องไปล้างที่เปลี่ยนน้ำมัน นั่นร่ม
ผู้จัดการเราแล้ว
ผู้จัดการมาอยู่ผู้การนี่แย่เพิ่นอยากเลยชนบ่ฮู้เรื่องเลย
ผู้จัดการใหญ่
เออผู้จัดการตัวเองมันมา
เออ กูใจอยู่เป็น เออคือ
ไปไปวัดเนี่ยไปไปเบิ่งมวยก็ไปเบิ่งมวยกลับมาบ่ได้กินเนี่ย
โอ้มันมัน มันสิเป็นคือมึงว่า
โอ้ล่ะหูแล้วบัดนี้
กลับมาว่าสิ
มันแซง
แมนแมน
ว่าสิแบ่งไว้ให้บักตี้ยักถุงเลยเด้อมันจมไว้สิได้กลับมาบ่ได้กิน
มันบ่ได้ตีพิษหรอกเดี๋ยวแค่เดียวแค่
บ่ได้ มันมันมั่วไหมมันน้องน้อย
บักบัก
มั่วแม่ไหม
ตัวนี้เอาออกไป
แม่แรกลูกแรก
นี่ตัวรางตัวนึงอยู่ไหนเอาออกไป
ดีนะที่คิดเอามาเฮ็ดอยู่นี่พร้อม
เออ
คันอยู่เรือนพู้นดำมุ่นเบิด ว่าจักเพิ่นสิงัดอิหยังแหน่เนาะ
น้ำใส่ถังไหม
อันนั้นก็รุดกันขันไม่เออเออมองน้ำมัน
ง่ายยาก
มันต้องมีแหวนห้อง
แปลงร่างแล้ว
มันต้องมีแหวนห้องถัง
คันแม่น งึดหลาย
บ่มีว่าจะลากก็บ่มีบ่ในเรือน
บ่ต้องเอาดอกน้ำมันขี่ไปเติมอยู่ปั๊มเอา ตัวนี้เอาล้างถังมัน ถังมาล้างแน่จันพ่อกี่พุ่นกี่เฮ็ดเครื่องไม่หลายแท่งก็กาดับบันล้างเด้
รอบนี้เพิ่นบ่อันนี้แล้วเดะ <laughs>
ไอ้พวกเมื่อมือเตรียมตัววันไปพ่วงลูกพี่เด้อมื้อเช้า
เบิดสภาพแล้วบัดนี้ <laughs> ล้างถังพี่น้องล้างถัง
บ่ต้องยานเปื้อนที่
ด่างก่อนนะ
บ่ปิดฝาเขย่าดีๆว่าซั่น
มันมีกล้วยตัวนี้
สั่วสิ สั่วสิเทเบิด
เออพอดีหมดพอดี
อันครึ่งหนึ่งออกทางนอก อันครึ่งหนึ่งเข้าทางใน
เอาข้าวเบามาไว้เฮาดิ โอ้ย
ไปเอาวะหูหมองอยู่ เอาเลยเอา
โอ้
ยัง
มือดำ
เอาอย่างไงบักตี้เอามากิน
ถูกต้องถูกต้องของเขาเพียนเฮาว่า
มามึงขึ้นมามึงขึ้นไปกินเหล้าครับไอ้บักตุ๊กตาทองเป็นพยาน
โอ้ก่อนเนี่ย อักอักอักซื้อเลยโอ้
นี่อันนี้นะ
<laughs>
ยากยาก
ค่าแฟ้ม
รถนอกบ่นี่
รถนอกรถนอก
รถนอกบ่รถบ่รถในองค์กรรถนอกต้องเสียต้องเสีย
บัตรอันเก่าๆบัตรบ่เสียหัวเสียจนเปิดหัก
ประกอบคืนแล้วพี่น้อง
ปกติบ่ได้รีโมทใส่บ่ได้
ได้ถังใหม่เรียบร้อยหาแต่แนวเสียเงิน
มันเขาไล่หน้าไล่หลัง เออมันอยู่ทางในเด้ตัวดำ
ถูกพะนะ
อยู่ข้างนอกถูกต้องแล้ว
ดี
อยู่ข้างใน
ดีแต่ อั่น เอามาเปลี่ยนอยู่นี่เนาะ
เปลี่ยนอยู่
คันเปลี่ยนอยู่บ้านแล้วมุ่นเบิด
แล้วเดี๋ยวแล้ว
แล้วซาด ถอดแล้วใส่บ่ได้ ดีแต่มาพ้อหม้องช่าง ติด
ตาไล่เลยกูเบิ่งจนคนสิหักในรถกูเนาะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
เอาโลดเอาโลด
วุ้นตายคลิปแล้ว
ก็เอากันเอากันที่เป็นหยังกันสิหักไอ้ป๊อปหักไอ้สร้างคน
ก็หักความแล้ว
เออหักอีกแล้ว <laughs> บ่เหลือหยังดอก
อันนี้ไรสดอยู่กันที่เอาอัน หาเงินใส่ค่าทางอยู่ แต่เจ้ามือฟ้าเขาเปลี่ยน ลูกปืนล้อก็ยังหาเงินในค่าทางกันนะ ค่าเรา
ปั๊มน้ำมัน
เรียบร้อยจ้า
มีถังน้ำมันกัน
ได้ถังน้ำมันใหม่เป็นที่เรียบร้อย
เอาลองมือซ้าย
โอ้งอรถ
เอาไปยิงเองลองมึง
ลองอย่างมันแต่ของมันอยู่ก็บ่ลองอยู่
สิให้ เดี๋ยววุ้นสิให้ตี๋เล็กลองสตาร์ทขับเบิ่งน้ำมันมันลงบ่
เอ้ยฝ่าเส้นมือดีเดียว รวยรวยเลยฝ่าเส้นมือ่เลย
อยู แล้วเองก็พอติด
มา
เนี่ยสตาร์ทไปเรื่อย
มันนอนพัง
น้ำมันกำลังลง
เดี๋ยวบ้านไปนั่งอยู่
แต่ว่ามันก็หักเนาะ เรียกพัน
โอ้ย โอ้แต่มันไม่ยังอยู่
อันนั้นตั้งมาพอรถกัน
เบิ่งติล่ะ ม่วนเสย
ไปให้เก็บแห้งกันเลยไม่เชื่อกัน
ว้ายมันเสียง รถเอาได้กันกัน
เป็นย่องรอดีด้วยนะ
แต่เฮายาตามมันผู้เฮียนที่เลือดเนาะ
เรียบร้อย
สุดท้ายเขายกขึ้นไหน
เสียเงินน่ะเรียบร้อย
อื้อ อยู่ได้แล้วแม่นบ่
เออ
คันบ่ได้เสียเงินบ่ มันบ่เป็นตาอยู่ตั่ว
ไปเฝ้าสมบัติ
ไปอยู่ ไปอยู่เฝ้าสมบัติติ ไปนั่งหายใจถิ้มว่ะ
เอาอีกแล้ว
โอ้ นั่งหายใจถิ้มก็ได้เงินเดือนกินเนาะ
โอ้ติดใจมาคมเลย
ตัวเนี่ยตัวอยู่ตัวอยู่แค่
นั่งหายใจถิ้มสาดสแกนนิ้วกลับบ้านแหม
ตัวคือคักแท้
เสียเสียหมดเลย
ยากแท้
ยากแก
งานเลาหนักคือหยังนี่เดะ นั่งหายใจถิ้มเนาะ
เอาคุณเพชรนี่โทรศัพท์บ่ต้องถอดได้เลยปัก
เอาขันว่า
ซ้อมได้
<laughs>
ว่าว่าว่า
โอ้ย เฮ็ดบาปเลาหลาย เลาซ่อมได้เลาก็
มันว่าดังไหม
หัวน่ะ
ไฟติดแต่มันบ่หมุน บวกลบลบเป็นตัวตัวนี้เลยไฟที่สองจีบตรงนี้ ไฟมันเผาปะ
อันนั้นหวอเขานั่นน่ะ
หัวหัว
เทิงหัวรถเรา มันสิใส่แล้วมันบ่มันว่ามันบ่ติดเลยถอดออก นี่คืองานหนักสุดแล้วพี่น้องยกรถขึ้นนี่ ปกติเรานั่งหายใจถิ่มนี่งานหนักสุดของเรา <laughs> เบิดแฮงเลยเว้าถึงหม้องอ่ะเว้าถึงหม้องก็มีฮอดแฮงสิยกรถบัดนี้พี่น้อง นี่นี่งานหนักเราได้นี่ นี่งานหนักเราเดี๋ยวปอบงานเบาเราก็นั่งหายใจถิ่มสแกนอยู่กับบ้านเว้าบาปเราหลาย ก็พอได้เวียกญ้อนอยู่เด้
โอ้ซื้อเนี่ยผัวเจ้าว่านเขาว่าเป็นเด้ข่อยยังว่านเขาเลย
กลับบ้านแล้วบัดนี้ เนี่ย
บักตี้เนี่ยสืบเขาไว้ข่อยซื้อนั้นว่านเขาเด้อ
แผนกแบกติแผนกเดิน
โอเคมาว่านเขาว่านบ่เป็นเลย
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาเจ้าวิบากน้อยกลับบ้าน เพิ่นแต่งให้เฮ็ดให้เรียบร้อยนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคนบอก